เอาละเอาละ ทุกคนไปอยู่กับผมใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน blox fruit นะครับ โอ้โห ซึ่งที่นี่นะครับเน็ตอย่าง ping บอกก่อน แล้วก็อยู่กับช่องจีจีอูมซ่าซีเฮดนะครับ คลิปนี้ผมขอสักหกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วถ้าถึงผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟวีของคนที่ผมเปิดแฮชแชทอยู่นะครับ ตรง มุมขวาบนเลย ใช่ละครับ เขาคือร้านสโนช็อปป๊อปป๊อปนั่นเอง แล้วทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้เนี่ย ซึ่งผมก็ไปแอบฟาร์มรอบนอกรอบไปแล้วอะนะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่โคตรแจ่ม แล้วพอเราเข้าเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำการ เออ แล้วก็ทำการแจ้งชื่อไป ซึ่งชื่อผมนั้น มีหลากหลายมาก แล้วพอบอกชื่อเขาไปก็รอเขาเข้ามาแบบอี้สิ ซึ่งเขาตอบไว้ยิ่งกว่าจะฟาอีกผมก็ยังบอกเลยเนี่ย อู้เพจโคตรดีโอ้โห ดีจริง ระหว่างรอผลพระเด้งเข้า ระหว่าง ซึ่งผมก็มาซื้อผลพระนะครับลืมบอกไปผลพระถาวร ระหว่างรอผลพระเข้า ซึ่งใช่แล้วครับ ระหว่างรอเราก็ต้องมารับ quest กันผมก็รับผิด quest แต่ไม่เป็นไรครับ ดีนะผมสายตามองฉัน ผมก็เลยรับ quest ที่ถูก quest มา เพราะว่าถ้าผิด quest มันจะไม่ได้ quest นะจ๊ะ แล้วผมก็ได้มาฟาร์มต่อแบบต่อเนื่อง และชีวิตผมก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทุกคนคิดแล้วก็ต้องถึงกับเบื่อกันเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ท้อ ยังไม่ท้อนะเข้าใจหรือเปล่า โอ้ยังไม่ท้อ ยังไม่ท้อถ้าไม่มีคนรับฟาร์มก็ไม่ท้อหรอกบ้านะ ชีวิตผมแน่นอนครับก็ต้องวน loop แบบนี้ ถ้าไม่วน loop มันจะได้เวลไหมล่ะ และเหมือนว่าลันสโนสอบเขาจะเข้ามาแล้ว ไม่รู้ว่าคนที่ใช่หรือเปล่า เจ้ากูป๊อกกี้ แต่ค่าหัวตั้งหนึ่งล้านเลยนะ โคตรตึง ตึงเกินไป ตึงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย และแน่นอนครับ ผมก็รอเขากีบผลพระไอ ระหว่างรอ นะครับ ผมก็ได้วิ่งไปสปาเรือเพื่อที่จะไปเปลี่ยนผลเป็นผลพระ เพราะผมไม่รู้ ผลพระมันจะเข้าเมื่อไหร่ ซึ่งเกาะก็อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะนะ ขอสิ่งไปก่อนละกัน ไปเอาเรือมาเพราะเรารวย <laughs> แล้วก็ได้สิ่งไปเกาะแรก เออเพื่อที่จะ ไปอิงคลิปผล นึก นี่เราด่าใครเนี่ยก็มีแค่เรากับ จี เอ็ม แล้วก็มีแค่เรากับ เอส ร้านสนอช็อป เฮ้เฮ้เฮ้บวย แล้วผมก็ได้สิ่งก็ไปหาเขา เขาไม่ยอมกินไปผมสักที ผมก็กลับมาแล้วนะ กินไปผมทีอย่าเกลียนผมเลยได้โปรด หยอกหยอกครับเขาไม่เกลียนผมหรอกนะเพราะว่าผมเป็นแบบลูกค้าประจำอะไรเงี้ย แต่ยังไงทุกคนเขาก็ต้องกิฟไม่อยู่ดีเพราะว่าเนี่ยมันหน้าที่ร้านเขาอะนะ ผมมาดูว่าเขาอยู่ไหนซึ่งเขาก็ไม่มี อ้าวไม่ใช่ครับ คนนี้คนนี้ก็ผมมากดกิฟต์ให้คนนี้เขาก็เป็นคนกิฟต์เหมือนกัน ผมก็ไม่รอช้าที่จะมาแกล้งเป็นคนกิฟต์ให้อะนะ แล้วผมก็ได้มากด กด แล้วผมก็ได้เขียนบอกไว้ว่า ไปละมุย ไปแล้วครับไปรุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เอา หยอกหยอกหยอก ผมไม่ใช่ คนขาย ผมมา ซื้อ หยอกหยอกผมไม่ใช่คนขายผมซื้อ ครับ เดี๋ยวเรารอเขาเลยละกันนะที่ แล้วเหมือนเขาจะเข้ามาแล้วเข้าหัวศูนย์ไว้กระจอกเฮ้ยเขาตึงจะตายเขามี Robux เยอะ ใช่ใช่แกหรือเปล่าอ่ะ ใช่เปล่า ใช่เองหรือเปล่าร้านสโน เขาชื่อมาซามูหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะคะเนอะ เร็วๆนายจริงๆเมื่อกี้ไม่เรานี่กิ๊บผลอยู่ตรงนี้นี่ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นเปล่าเนี่ย ตาบอดหรือเปล่า ผมก็ไปดู ว่าเขาหรือยัง รออีกเขาบอกรออีกตัว เอาทำไม ผมต้องการ เขาน่าจะบอกว่ารออีก รออีกรหัสหนึ่งมาหานั่นเดี๋ยวเราตัดเลยละกัน แล้วตัด แล้วนั่นแหละครับ ก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาแล้ว มันคือคนนี้นั่นแหละ ซึ่งทำไมเขากิฟให้คนนี้ก่อนน่ะ ผมรู้เพราะว่า เขาไม่ได้ไปยืนตรงผล หรือว่าไม่ใช่ เฮ้ยฉันมาก่อนแกนะฟรีฉันมาก่อนแกฉันมาก่อนแก โอเคเราได้ก่อนเย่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  เย่เย่ โอ้ทำไมเจ้าโหดจังโอ้ยผลแสงตื่นมา skill สี่ป่ะ เฮ้ยบอกว่า แล้วมันก็ได้รอเขา give หนึ่งปีเขาก็ไม่ give สามปีเขาก็ไม่ give ห้าพันปีเขาก็ไม่ยอมจะ give ให้ give สักทีสิ เออเออเออ give ผมเลยครับพี่แล้วในที่สุดมันก็ได้มาแล้วโอ้ ทำไมเราดีใจขนาดนี้ เรียบร้อยได้มาแล้วแล้วปิดเชือกไปก่อนเดี๋ยวมาดูที่มาดูมาดูมาดู โอเค โอเค เลี้ยงไหวมาเชียว โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวตัดเลยละกัน และแน่นอนครับ ซื้อผลพับไปแล้วสิ่งที่ขาดกับผลพับไปไม่ได้นั่นก็คือดาบและดาบ ถามถึงดาบมาเหรอ เฮ้ยนั่นก็คือดาบนี้ยังไงล่ะดาบเยอะลือ ซึ่งนั่นนะครับตอบไปยังไงเราแฟนเลยนี่คือผมไม่ตัดเลยนะเนี่ยโหตอบอย่างไว เราก็บอกไปเลยว่าดาบโยรู้นะฮะ โอ้เราอยากได้มานานแล้วแต่ก็แต่ก็เคยมีแล้วแหละเออ นี่มันรหัสใหม่มันก็ต้องดีใจเอาไว้ก่อน มันก็เออเวอร์ไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเขาส่งเบอร์แล้วก็โอนให้เขาทาง TrueMoney Wallet อะไรครับนะ เฮ้ยทีนี้เขาเข้าไวกับผมครับแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ ผมว่าน่าจะใช่คนนี้แหละ เข้าหัวศูนย์ ฮ่านูบฮ่านูบอีกแล้วนะเราเนี่ยแต่เขาก็ไม่ give ให้เราหรอก แฮม โอ้ครับพี่ พี่ผมด้วยครับพี่ผมขอโทษครับพี่ give ให้ผมหน่อย เมื่อเขาจะโกรธเขาไม่ give ให้ผม แต่ผมรอ reset stack แล้วเนี่ย จะไปเล่นสายดาบอะดาบดาบดาบ เดี๋ยวเรามาลองฟันดูซิว่า ดาบเก่าเราจะโหดกว่าโยรุไหม อ่ะประมาณนี้ฮะ บอกเลยว่าโยรุโยรุต้องมาแล้ว โยรุต้องมาแล้ว โยรุแต่การมันต้องการโยรุแล้วไปออกไป โอ้ผมบอกเลย skill พระอย่างแรง คอหัวอัพแต่ stat ผลพระยังไงล่ะ โอ้ตาย <laughs> ตายอ่ะ ตายเฉย ทำใจไม่ถูกทำใจไม่ถูก ตอนเรื่องตอนนี้ ผมก็ได้โค้ด restart แล้วอ่ะนะ ผมก็เลยอ่านคำว่าโค้ดเอ๊ะทำไมไม่เหมือน map simulator นี่หว่าโค้ดมาแอบอยู่ตรงไหน ใส่ไปโค้ดหน่อยนี้ โอ้ได้ คูณสอง อี เอ็กซ์ พี มา แล้วโค้ดนี้ restat นะครับ โค้ดนี้ก็ เอ๊ะผมเคยกรอกไปแล้วมันเหรอ คนที่ผมก็เคยกรอกไปแล้วผมกรอกไปตอนไหนดีอะ แต่ไม่เป็นไรครับ เอา defense สักลง defense ไปสักเก้าสิบ ส่วนที่เหลือมันจะลงให้ sword ไปหมดเลย สำหรับร้อยเก้าสอง เอาไปเลย แต่ว่าผมลืมไป มันต้องอัพ melee ด้วยนี่หว่า ไม่งั้น จะไม่น่าจะไม่มี oh no oh no oh no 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 double oh no จะไม่เป็นไรครับผมได้มาแล้วก็มาอวดสักหน่อย ไหนโชว์ของ โอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรแรงของโคตรดี โอ้ my god mastery โคตรขึ้นเลย อะไรคือ mastery โคตรขึ้นเนี่ยงงไปหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มต่อเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับคลิปนี้ผมขอสักห้าไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจอึบ เออก็ขอให้ถึงเถอะ ขอให้ถึงก็พอ อึบ อึบเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีการทำโยรุ วี ทู ด้วยนะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมติดตามกันทุก อี พี เลยนะครับเพราะว่าผมจะพยายามทำคลิปให้สนุกและสุดยอดที่สุดนะฮะ เท่าที่ผมจะทำได้อะนะ แต่ถ้าผมไม่ท้อก่อนนะ ปัดเข้าไป ปากละหุบปากละแล้วชีวิตก็ได้วน ก็แน่นอนครับเมื่อผมมีเลเวลหนึ่งร้อยผมก็ไปรับ quest ต่อไปซึ่งผมต้องไปตีกับ snowman ไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหคางสิบตัวเลยเหรอเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ก็คุ้มมันนะสำหรับ อี พี จะได้ คุ้มจัด อย่างมันเลยตีแบบเมามันมากเลย อาหูอาหู อาหูอาหู ชีวิตมันก็ได้โมลูปไม่รู้ว่าผมต้องการอะไรนะผมเดินไปเดินมาแล้วก็เจอถ้ำแปลกๆก็เลยเข้าไปพบกับน้ำ น้ำอะไรเด้อหยดลงมาเต็มเลย เนี่ยเนี่ย เนี่ยหยดลงมาเต็มเลยอ่ะหยดหยดมาทำไมอ่ะ ผมก็ได้เจอกับคุณเลยเลยโหสวัสดีครับอาจารย์เล็กๆผมก็ได้ซื้อสกายจัมมาโอ้โห มันคืออะไรวะแกปโปอ๋อแกปโป คือเต็มไม่น่าผมน้อยนะ มันไม่เหมาะหรอก มันน่าจะเหมาะสำหรับไอ้นี่มากกว่า สำหรับฮาคิ ส่วนไอ้นี่ต้องใช้หนึ่งแสนโอ้ my god มันใช้เยอะเกิน เออเอาหนึ่งประทางนี่เป็นทางออกโอ้โหจะบ้าตาย แล้วไม่รู้ภาษาอะไรมันก็อยากจะ สู้กับเออเยติขึ้นมานะ ซึ่งผมคิดว่ามันต้องชนะมันแบบราบคาบแน่ๆหมายถึงผมมั่งราบคาบ เฮ้ยไม่น่าใช่หรอกผมนั้นมันเก่ง ว่าแล้วผมก็ได้เปิดฮาคิแล้วก็เลยไป ประชันประชันกับเจ้าเยติเลยอืมง่ายได้ ว่ามันง่ายมากเลยนะสำหรับการจัดการบอสเยติ โอ้เพราะผมมีผลพระยังไงล่ะ และนั่นเลยครับมันทำให้ผมชนะได้แบบ easy easy มากๆอู้ ซึ่งไม่รู้ภาษาอะไรผมก็คิดอยากจะฟาร์มเล่นๆขึ้นมานะไม่อยากไม่อยากจะฟาร์มเล่นๆหรอกครับอยากจะฟาร์มจริงจังเลย แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย คุณคุณ อู้มันคือบ้านหมาในโลกสองนั่นแหละ ซึ่งบ้านหมาในโลกสองมันทำอีโวเผาไม่รู้โลกดึกมันทำอะไร นะฮะแล้วผมก็ได้มาดูแผนที่ โอเคเกาะน้ำเกาะหิมะแล้วไปเกาะไหนต่อ ต้องฟาร์มหนึ่งเลเวลสองหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับ easy อยู่แล้ว แล้วในที่สุดผมก็เลเวลร้อยยี่สิบจริงๆเกินมาหนึ่งเวลแล้วอ่ะนะแต่ก็ฟาร์มไปประมาณนี้ไปเลย เพราะว่าตอนนั้นมันเก่งกาจจังเลยหรอ ชมตัวเองเป็นบ้าเลย ผมก็ได้หาเกาะต่อไปที่ผมยังหาไม่เจอซึ่งมันอยู่ไหนเนี่ยอ้าว ไหนวะ เอ้ย เฮ้ยออกมาหน่อย เฮ้ยหนู เฮ้ยหนูมันอยู่ไหนวะ ระหว่างรอหาก็ตัดคลิปไปเลยละกัน ระหว่างเกาะแต่นะ ผมก็มาแวะสุ่มผลสักหน่อยซึ่งราคามันโคตรแพงเลยครับ ตั้งสี่หมื่น อู้แล้วผลที่ผมได้นั่นก็คือผลน้ำแข็งมาตามตื้อผมทำไม ออกไปจากชีวิตไป บ๊ายบาย แต่ผมนั้นก็ได้วิ่งกลับยังสันติ หูสันติวิทยา แล้วในที่สุดก็หาเจอซากาเท โอ้ย ต้องหาเป็นปีเลยนะเนี่ย พอเรามาปุ๊บ ผมก็ไม่รอช้าเลยอะล่ะ จะต้องหาจุด spawn point เฮ้เฮ้โว้ยเดี๋ยวเราวนเลยแหละเอ้ย อะไรวะ อะไรวะตรงนี้มันคืออะไรวะ ผมไม่รอช้าจะมาดูซึ่งมันมีปืนขายโอ้โห น่าซื้อน่าจับจองไปยังละกันเรามาฟาร์มกัน อ่านะครับ แล้วก็คลิปนี้นะผมเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะคะ ให้ผมได้ไปพักบ้างก็ได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอห้าไลค์เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะเพิ่ม ก็จะใครที่ชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์ให้ถึงห้าไลค์ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเป้าหมายต่อไป คือสองร้อย subscriber ครับไป